ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ กะจั่งใดผมก็สิอัปเดตเรื่อยๆ ผมเฮ็ดอิหยังผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ คำนวณเบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าการเป็นเกษตรกรมือใหม่เนี่ยใช้งบหลายปานใดนะครับ ซึ่งผมเองก็เพิ่งเข้ามาเป็นเกษตรกรครับพี่น้องครับ บ่เคยเฮ็ดเกษตรจักเทื่อครับพี่น้อง คือเรียนจบมาก็ไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีนะครับ จบจากชลบุรีก็แล่นเมืองนอกนะครับ อยู่เมืองนอกอยู่ 7 ปีนะครับ พอได้เงินมาสร้างบ้านสร้างหยังเสร็จก็บ่มีหนี้มีสินก็เลยกลับมาอยู่บ้านครับพี่น้อง เบิดงวดรถแล้ว มีบ้านแล้วก็เลยแบบเก็บเงินซื้อที่นะครับ คืออนาคตคันเกิดมีโรคระบาดนะครับ เฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไว้แล้วนะฮะ ก็เฮาก็อยู่ได้ บ่ต้องไปเดือดร้อนอีหยังซี้ คันเฮาบ่มีหนี้มีสิน เฮาปลูกเลี้ยงปลา มีปลากิน มีผลไม้ มีทุกอย่าง ปลูกผักสวนครัวนะครับ เฮาก็อยู่รอดได้ครับพี่น้อง ถึงแม้เฮาจะบ่มีเงินหลายนะครับ ก็เฮาก็พออยู่ได้นะครับ ส่วนลูกก็ใหญ่ไปเดี๋ยวก็เขาสิหาเลี้ยงเจ้าของเองดอกครับพี่น้องครับ เฮาก็เฮ็ดไว้เพื่อลูกนะครับนี่ เฮ็ดไว้เพื่อลูกนะครับ เพราะซั่วลูกสิใหญ่ก็ต้นไม้ต้นหยังก็สิมีผลผลิตแล้วล่ะครับ ซั่วฮอดพุ้นนะครับ ซั่วลูกใหญ่นะครับ ผลผลิตก็สิตามมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็หลังจากขุดสระนะครับ เจาะน้ำบาดาล ผมก็สิเติมดินนะครับนี่ ให้มันเต็มก่อนนะครับ ค่อยสิหาเงินล้อมรั้วนะครับ ให้มันเป็นสัดส่วนนะครับ ค่อยสิหาเงินนะครับ เอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาใส่บาดาล แล้วก็ค่อยเดินระบบน้ำเพื่อให้น้ำมาใส่สระนะครับ แล้วก็ค่อยสิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดไปตามขั้นตอนตามงบครับ คืองบเบิดก็หยุดครับ หยุดไปก่อน พอมีงบก็ค่อยมาเฮ็ดใหม่จั่งซี้ครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปกู้ไปยืมครับ คือแนวคิดของผมนะครับ การเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตร ผมสิบ่ไปกู้ยืมนะครับพี่น้องครับ คือคันบ่มีก็คือบ่เฮ็ดเทื่อ คันมีค่อยสิเฮ็ดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ทุนก็เริ่มเบิดแล้วครับพี่น้อง ทุนก็เริ่มเบิดแล้ว ก็เลยแบบเฮ็ดไปตามงบตามหยังก่อนครับ คันไปกู้ไปยืมมามันก็สิเป็นทุกข์เฮาอีกครับพี่น้อง คันเฮาเอาไปกู้ยืมมา มาเฮ็ดเกษตรเนี่ย มันก็สิกลายเป็นกดดันตัวเจ้าของนะครับ ว่าคันเฮาบ่ได้ผลผลิตที่ตามที่เฮากู้มาเฮ็ดจั่งซี้ เป็นหนี้เป็นสิน ก็เฮ็ดให้เฮากดดันเจ้าของ พอบ่ได้ตามเป้าเฮาก็สิเป็นทุกข์นะครับ ก็คือแนวคิดของผมก็คือว่าสิบ่กู้ยืมมาเฮ็ดนะครับ มีงบก็ค่อยเฮ็ด เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นก่อนครับพี่น้อง แต่ว่าปัจจัยหลักของการเกษตรคือระบบน้ำครับ เพราะฉะนั้นผมก็สิพยายามนะครับ หาเงินนะครับ มาติดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อเอาน้ำขึ้นมาใช้นะครับ ปล่อยลงสระนะครับ คือคันมีระบบน้ำเดี๋ยวทุกๆอย่างก็สิดีขึ้นครับ แต่ว่าดินนี่ก็สิให้มันเต็มหมดละเพื่อปลูกนะครับ อนาคตปลูกพืชนะครับ ปลูกพืชที่ว่าผลไม้ พวกผลไม้ต่างๆนะครับ เอาไหนเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องครับ